HYPE G ผลิตโดยบริษัทศรีสมบูรณ์จำกัด จัดจำหน่ายโดยบริษัทไฮเวิร์ลช็อปจำกัด HYPE G เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืช ซึ่งเป็นสารสกัดอินทรีย์อะมิโน แล้วก็มันก็ละลายน้ำได้ 100% HYPE G เนี่ยมันจะปรับสภาพดิน ราก และก็จุลินทรีย์ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ปลอดภัยต่อผู้ใช้ และผู้บริโภค ใช้ร่วมกับเคมีภัณฑ์อื่นๆได้ ใช้ทางดินและทางใบ แล้วก็ละลายน้ำได้ 100% ส่วนประกอบของสารไอสกัดอินทรีย์มันจะมีฮิวมิก 90% สาหร่ายทะเลอีก 5% ฟรีอะมิโนอีก 5% คุณสมบัติของสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ สารเสริมประสิทธิภาพพืชเนี่ย HYPE G เนี่ยมันจะปรับสภาพโครงสร้างดิน ให้เหมาะสมแก่การปลูกพืชทุกชนิด เพิ่มจำนวนและก็กระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชในทุกด้าน ทั้งอาการงอกเมล็ด การแตกตา แตกยอด แล้วก็เพิ่มขนาดของราก ลำต้น กิ่ง ใบ และก็ผล มันเพิ่มพูนต้านทานพืชนะครับ และก็ต่อเกี่ยวกับโรคแมลงอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับสารตัวนี้นะครับ มันจะปรับสภาพแวดล้อมต่างๆ มันเพิ่มเวลาเราใส่พืชปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มรสชาติ แล้วก็เพิ่มขนาดน้ำหนัก สีสัน และก็จำนวนผลผลิตที่เราได้ ยืดอายุผลผลิตหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับวิธีใช้ HYPE G เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นนาข้าวเนี่ยหรือพืชยืนต้น หรือว่าพืชไร่พืชสวนเนี่ยจะผสมสารเสริมประสิทธิภาพพืช HYPE G เนี่ย2 ถึง 3 ช้อนโต๊ะพูนๆต่อน้ำ 20 ลิตร หรือว่า1ช้อนโต๊ะพูนๆปริมาณ15กรัม ฉีดพ่นให้ทั่วทุกส่วนของพืช แล้วก็บริเวณไอโคนต้น รอบๆทรงพุ่ม ประมาณ 10-15 วัน นะครับ 10-15 วันต่อครั้ง พืชผักก็ดีหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าสนามหญ้านะเขาจะผสมสารเสริมประสิทธิภาพพืช HYPE G เนี่ย เขาจะ ผสม2ช้อนนะครับ2ช้อนต่อน้ำ20ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นทุกส่วนของพืช และบริเวณโคนต้นรอบๆไอ้ทรงพุ่มของมันนั่นแหละ ประมาณ 7-10 วันต่อครั้ง วิธีการเก็บรักษา นะครับก็ควร หลังจากเราใช้แล้วก็เก็บไว้ในภาชนะที่ มิดชิด และก็แห้ง อย่าให้มีแสงแดด นะ อย่าให้มีแสงแดด แล้วก็ หากว่าในกรณีที่ว่าเราใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันเข้าตาก็ดีก็ควรล้างตานะล้างตาทันทีโดยน้ำที่สะอาด จำนวนมากๆหน่อยน้ำนั้นที่จะล้างนะครับ หากยังมีอาการระคายเคือง ก็ให้ไปพบแพทย์ นะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับไม่จัดเป็นปุ๋ยนะตามกฎหมายว่าด้วยปุ๋ยนะไม่ใช่นะ
ครับก็คือเกษตรกรเขาทำนาไว้ตรงนี้เท่าไหร่ฮะไร่หนึ่งครับเป็นข้าวหอม
ไร่หนึ่งเป็นข้าว หอม กข15
ครับก็ขอ15นะครับ
จะลองดูว่า
จะลองดูนี่หว่านได้กี่วันแล้วฮะ
ได้10 วันนะหวานเมื่อวันอาทิตย์
อ๋อยังไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยใช่ไหม
ที่ 27 ยังไม่ได้ฉีดยาเลยเนี่ยยังเพิ่งฉีดยาฆ่าจะคุมห้าเนี่ย
ครับเนี่ย
นี่ต้องฉีดแห้งฉีดยาคุมห้าก่อน
รู้สึกว่าต้น ยังไม่เจริญเติบโตเยอะนะครับ
ข้าวหอมต้องหวานหาว
พอแสดงว่าพอว่านปุ๊บนี่เจอฝนตกตลอดเลย
ใช่อาทิตย์หนึ่งเลยประมาณ
วิดน้ำตลอดนะครับ
หวาน 27 28ตกตั้ง 28มา
เดี๋ยวพี่ผสมแล้วพี่ฉีดเลยตรงนี้เดี๋ยวกระตุ้นเลย
ฉีดแล้วเดี๋ยวผมฉีดยาคุมค่าก่อน ทายาก่อนเสร็จแล้ว แล้วฉีดอาทิตย์หนึ่งแล้วผมโทรบอกว่าผมฉีดไปได้วันนี้แล้วก็อาทิตย์นึงเขามาดูผล
ได้โอเคครับ
ผมจะเดี๋ยวผมบอกว่านัดพรุ่งนี้ผมไม่ได้ฉีดกันถ้าพรุ่งนี้มันตกอีกผมก็ฉีดไม่ได้เดี๋ยวนัดการเป็นแบบนัดกันไม่เสียมันจะได้ไม่เสียเวลา
ได้ ได้โอเคครับนี่
เดี๋ยวผมขอเบอร์เธอไว้แค่นี้
ครับเราเก็บภาพไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกับภารกิจพิชิตเงินล้านไปกับ HYPE G ของ Hype World Shop เรานะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มารับแสงแดดที่แบบแยงตามาก แต่มีความสุขนะร้อนแต่มีความสุข โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูผลงานของ HYPE G ของสารอินทรีย์ Hype World Shop ของเราเนาะ ซึ่งเป็นสารอินทรีย์ปลอดภัย 100%นะคะสำหรับแปลงนี้นะคะจะเป็นการฉีดรอบที่2เนาะมาพบกับอุได้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวอายุครบ1เดือนนะคะ เราจะทำการฉีดรอบ2จากการฉีดรอบแรกไปนะคะ จากการหว่านไปเนาะ ด้วยข้าวอายุ 14 วัน ตอนนี้ หลังจากฉีด HYPE G ของเรานะคะ ไปได้ 14 วัน เป็นที่น่าพอใจกับเจ้าของนามากนะคะ แปลงสาธิตแปลงนี้คือสุดยอดมากนะคะ ต้นข้าวเขียวแล้วก็ลำต้นแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แตกต่างกับแปลงอื่นๆ ซึ่งคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ เขาก็มีการแอบชมเจ้าของนาด้วยว่า ข้าวแปลงนี้รู้สึกว่าจะพุ่งดีกว่าแปลงอื่น เราก็แบบหน้าบานไปเลยนะคะสำหรับที่มันบานอยู่แล้ว ค่ะวันนี้เราจะมาฉีด รอบ2กันนะคะด้วยอายุข้าวครบ1เดือนนะคะ ก็ภารกิจวันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่า เราจะสู้แดดไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวอูก็จะทำเป็น EP ให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ชมความสวยงามของธรรมชาตินะคะ คืออยากจะบอกว่ามันสวยมากนะคะ ต้นข้าวที่ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะสำหรับ สารอินทรีย์ HYPE G ของเราเนาะนะคะปลอดสารพิษ 100% นะคะสำหรับแปลงสาธิตแปลงนี้ นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ แปลงเนาะที่เรา ทำการใช้สารอินทรีย์นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านเลยที่เปิดใจนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเก็บข้อมูลเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้ดูนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ
อืม ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้ สารอินทรีย์ HYPE G นะครับ เพื่อจะมาทดลองแช่ในน้ำ นะครับจะดูปฏิกิริยานะครับ ต่างไฮกับ ที่ใช้กับไม่ได้ใช้นะครับดู นี้ไม่ได้ใช้ ดินที่เราเก็บ ท้องนา มันจะยุ่ย เก็บ ครับ นี้ครับ
แล้วก็มีน้ำปลาตากุ้งน้ำปลาตาหน่อไม้
ครับตอนนี้เราใส่น้ำ
มีหัวน้ำปลาแท้ตาปลาสมบูรณ์เกลือเม็ดถุงละ20
ไปแล้วนะครับ
บาทแล้วก็มีเกลือป่น
ครับเดี๋ยวเราจะแช่ไว้สัก1 ชั่วโมง นะครับแล้วมาดูกันนะครับว่า สารอินทรีย์ของเรา จะช่วยย่อยสลาย ดินแข็งนะครับ ได้ดี นะครับแค่ไหนนะครับ อันนี้ที่ไม่ได้ใช้นะครับให้เปรียบเทียบดู ครับนี่หลังจากแช่ไปแล้ว1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะบี้ดินให้ดูนะครับ จะบี้อันที่แช่ น้ำของ สารไฮอินทรีย์นะครับจะบี้ให้ดูนะครับ บี้พร้อม แช่ไปเลย บี้ให้ได้ ครับ
โอ้ยเบาเบา เออพังไปเลย
ทุ่งนาเปรียบเป็นทุ่งนานะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวมาดำ นี่แปลงที่ไม่ได้ใช้สารอินทรีย์ นะครับ เดี๋ยว ฉีกให้ดูนะครับ ก็ยุ่ยกันนะครับ แข่ง
แก
แข่ง ก้อน ต้องรอ จริงๆทำสองแปลงครับ กับ ข้าว ก้อน ดินจะเป็นแค่ที่ เราแช่ ก็จะ ดำนาข้าวนะครับ การดำนา ทำให้วัตถุป้องกัน ครับ การเจริญเติบโต ข้าว การทำนาแบบใหม่ ทำใหญ่ๆ หักเกียง นาก็ธรรมดา เก่า ข้าวนะครับ